สวัสดีครับ น้องเหนือ Thanut Channel วันนี้หนูมารีวิวตัวเลขนะคะเป็นเลข1ถึงเลขน่าจะ7หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูให้ดู เป็นอันนี้นะครับ นี่ นี่ นะคะ
ซื้อมากี่กล่องครับ
ซื้อมา2กล่องแล้วดูข้างหลังอันนี้นะครับของอันแรก อันแรกก็เป็นอันนี้นะคะที่หนูว่า
กล่องที่สองเป็น
กล่องที่สองนี่นะคะกล่องที่สอง นี่เป็นแบบนี้ นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันสามารถเอาสองตัวนี้ที่หนูซื้อมาสองอันมาต่อได้แต่ว่าพอดึงแขนมันจะดึงยากนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูจะมารีวิวกล่องแรกก่อนกล่องที่สองเอาไว้ทีหลัง โอเคนี่นะครับหนูเอากล่องแรกที่หนูโชว์มาแล้วอย่างแรก แกะโอเค มันถูกด้านหรือเปล่าผิดด้าน ด้านนี้ หรือว่าผิดด้าน ผิดด้านจริงด้วยมันย้อนหลัง นี่นะคะพอเอาออกมาแล้วมันก็จะมีแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีคู่มือมาให้
มีคู่มืออันนี้คือเลข1นะคะ
หยิบออกมาให้หมดเลยครับ
นี่คือเลข2เอ้ยมันมาเลข5แบบหนึ่ง นี่นะครับเลข2
มีคู่มือแบบนี้ ให้เราดูว่าต้องไหนส่วนไหนต้องต่อตรงไหนใช่ไหมครับ
แล้วนี่ก็คือเลข3นะคะเป็น1 1 1 2 3นะคะงั้นเดี๋ยวหนูจะรีวิวเลข1ก่อนเลย นี่ครับอย่างแรกให้เปิดตรงหัวอีกาตรงนี้มันเอ้ยไม่ใช่อีกา นกอะไรน่าจะสักอย่าง
เลขหนึ่งเป็นอะไรครับ
เลข1เป็นหนูยังไม่บอก พอเสร็จเดี๋ยวหนูบอก นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่แล้วอย่างที่สองให้กดปุ่มสองปุ่มนี้นะครับนี่ที่มันเป็นสีดำ พอกดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะ ออกมาเป็นแบบนี้ โอ้ตก นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วหนูปรับ
เอาเข้าไปใกล้ๆกล้องครับมองไม่เห็น
นี่นะคะ
อยู่เฉยๆสิมือ พลิกอีกด้านหนึ่งด้วยครับพลิกมันต้องอยู่ยังไงมันต้องอยู่อย่างนี้หรือเปล่า
คือ ปกติมันอยู่อย่างนี้นี่แม่
อ๋อ ชิ้นที่หนึ่งแล้วชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สองนี่นะครับชิ้นที่สองเป็นสีฟ้านะครับคนก็น่าจะรู้ว่า อย่างแรกนะครับให้เป็นตรงวงกลมตรงนี้มามันจะเป็นแบบนี้
มันจะมีวงกลมตรงกลางหันไปทางกล้องหน่อยสิลูก
หนูหันไม่ได้ถ้าหนูหันไปหนูจะแกะออกไม่ได้อะ ถ้ามันเปิดยังไง แป๊บนึงหนูไปเปิดอันนี้ก่อน นี่นะคะเปิดตรงนี้ที่มันเป็นแบบนี้เปิด ออกมา นี่แล้วก็เปิดออกมาอีกด้านหนึ่ง
ประกบกันนะจะเป็น
จะเป็นแบบหัวปลาฉลามนะครับแล้วก็ ดึงตรงนี้มันก็จะเป็นหางปลาฉลามแล้วก็จะมีตรงนี้โผล่ออกมา เป็น
เข้าไปใกล้ๆครับนี่จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ได้แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับนี่มีแค่นี้ วางไว้ข้างใต้
ตัวต่อไปแกะตรงไหนครับ
แกะตรงนี้นะครับนี่เปิดตรงนี้ออกมามันก็จะเป็น
ชุดนี้ซื้อมาจากที่ไหนครับจำได้ไหม
จำไม่ได้
คลองถมครับน้องไม่ได้ซื้อของเจแปนนะครับน้องซื้อคลองถม
ญี่ปุ่น แล้วก็อย่างที่สามนะคะเปิดตรงนี้ นี่มันก็จะเป็นสิงโต น่าจะสิงโตนะครับนี่ โอเค แล้วหนูก็จะเอามารวมว่างกันนะคะอย่างแรก
เราก็แกะกล่องที่สองก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเอามารวมกันทีเดียวเลย
ไม่หนูแกะอันนี้มาก่อนแล้วก็นี่นะครับอย่างแรกให้เอาตัวเลข3มาพับเป็นเหมือนเดิมแล้วก็เลข2ก็พับมาเป็นเหมือนเดิม
เดี๋ยวให้น้องพับก่อนนะคะ
นี่นะคะพอพับเลข2เสร็จแล้วก็มาพับเลข1พอพับเลข1ก็ต้องพับแขนนั้นแล้วก็ มาตรงนี้
ก็คือพับเก็บเข้าไปเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับแต่ตอนนี้หนูไม่รู้ว่า ก็มันไม่มีอะไรนี่
ครับ
โอ้ยมันบาดไม่ได้ อ๋อหนูรู้แล้วมันต้องให้มัน มันไม่ได้ อันนี้หนูลืมไปนะคะว่าเลขหนึ่งมันไม่ต้องพับที่เหลือมันก็ต้อง เอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้เอาหัวนกอินทรีมาแบบ ไม่ใช่นกอินทรี แล้วต่อจากนั้นนะคะให้เอาเลขสอง มันจะมีรูตรงนี้นะครับนี่ให้เอามาประกบตรงนี้นะครับ
เหนื่อยอะ แค่นี้
หนูไม่ได้เหนื่อยแต่หนูได้ทำเสียงฮ่านี่นะคะมันก็จะติดกันแบบนี้ติดนิดนึงนะคะ
พูดดังๆหน่อยค่ะ
ปิดด้านอ๋อปิดด้านปิดด้าน ปกติหันมาด้านนี้ก็ได้เนี่ยครับนี่ถูกด้านก็เอาอีกอันนึงมาประกบตรงนี้
อืม
นี่มันก็จะได้แบบนี้ครับ
ได้ตามนี้ตามรูปที่น้องซื้อมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วบอกแล้วก็เอาดาบอันนี้ออกมา
ตามรูปนี้นะคะ อืม
ก็อย่างที่เหลือนะครับเอาดาบอันนี้ออกมานี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แม่เอาอันนี้ออกให้หนูหน่อยมัน เราจำได้ว่ามันนี่นะครับพอแกะสองอันนี้มาออกมาแล้วก็มันจะมีรูตรงนี้นะครับให้ ใส่ไปนะคะ มันจะเป็นตรงนี้นะคะพี่มองตรงสีแดงๆตรง
นี่นะครับ อ่าใช่
แล้วก็ให้มองสีแดงๆตรงนี้นะครับ แบบหนึ่ง นี่พอหมุนดาบนะคะมันก็จะมีหน้าอันนี้อยู่ให้เสียบเข้าไปตรงรูนะครับ นี่มันก็จะได้หุ่นตัวนี้มาเหมือนปกลูก
เหมือนรูปเมื่อกี้แม่ให้ดู
เนี่ยค่ะเป็นแบบ
แล้วถ้าเรา เอาดาบออกมาเสียบที่มือได้ไหมคะ
ได้ครับแต่มันจะหมุน แป๊บนึงนะครับ
คือมันเล่นได้หลายอย่างใช่ไหมแล้วแต่เราจะเลือก
นี่ถือดาบได้
เป็นเท่ๆเป็นอาวุธ ถอดหัวมาเป็นอาวุธ โอเคตัวต่อไปกันเลย
ต่อไปก็จะเอามารีวิวสองอัน เอ้ยเราจะมารีวิว
กล่องที่สอง
ของที่สองครับนี่เป
เป็นรูปไหนครับกล่องที่สอง
็นรูปนี้นะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ
แกะเลย
แกะเลย
กล่องที่สอง
นี่นะครับนี่กล่องที่สองพอแกะข้างในมันก็จะมีอันนี้นะครับนี่อันนี้มันสามารถพับได้ ให้เป็นปืนกลนะครับนี่
อ๋อ
ส่วนอันนี้นะครับก็หนูเอาวางไว้ก่อนก็กัน แล้วก็ปิดไว้ก่อน
มันเป็นส่วนไหนอะคะ
มันเป็นกล้วยนะครับอันนี้
ไหนอันนี้มันเป็นรูปไหนนะ ก็อันนี้ก็มีใบให้เหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่นะครับ อันแรกนะครับ เลข4อันนี้นะคะเป็นเลข4อันที่2เป็นเลข5มันถูกด้านหรือเปล่า
อันนี้จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้นะ
เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้แม่ไม่ใช่
ตัวไหนครับ ตัวไหน
ตัวนี้
ใช่เหรอแต่แม่เห็นอันนี้มันลายๆเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ ก็ อันนี้เขาเอา2ตัวนี้มารวมร่างกัน
อ๋อ โอเคค่ะ
แต่หนูไม่อยากรวมร่างหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันแขนมันเอาออกไม่ได้มันเอาออกยาก
ก็คือมันประกอบได้หลายตัวใช่ไหม
ใช่ แล้วอันนี้เลข6นะครับหนูไม่รู้ว่าถูกด้านหรือเปล่าน่าจะถูก โอเคงั้นเดี๋ยวหนูตัดคลิปไปเลยนะครับ
อ้าวรู้หนูประกอบแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ประกอบ
แกะออกให้ดูดิว่ามันประกอบเป็นตัวอะไรได้บ้าง
นี้นะครับ
เลขสี่เป็นตัวอะไร
เลข4นี้นะครับอย่างแรกให้เปิดตรงนี้นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เลข4ก็น่าจะรู้ว่าคืออะไร เป็นช้า
อ่ะเข้าไปใกล้ๆหน่อยน่ารัก
ง
ช้าง ช้างร้องยังไง เอาวางไว้ก่อนช้าง
ต่อไปเป็นอันนี้นะครับนี่เป็นเลข5อย่างแรก
ห้าเป็นตัวอะไรคะ
เปิดตรงที่มันเป็นเล็บสีเหลืองๆนะคะเปิดออกมา โอ้โห นี่เขาทำน่าจะผิดหรือเปล่าหรือว่าถูก นี่เนี่ยครับเปิดออกมาสองด้านแล้วก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เปิดตรง หัวตรงนี้นะครับนี่ ไอ้มันเปิดยากจริงๆเลยเนี่ย
ไหนแม่ดูให้ แป๊บนึง อ่ะ
นี่นะคะพอเปิดเสร็จออกมามันก็จะเป็นแบบนี้หนูไม่รู้ว่าเขาทำผิดหรือเปล่าแล้วอย่างต่อไปนะคะเปิด
ให้ออกมาเป็นตัวอะไร
ตรงนี้ออกมานี่ เปิดตรงกลางของเลข5ออกมานะคะมันก็จะเป็นหาง
ตัวอะไรครับ
หนูก็ไม่รู้ เป็นคล้ายๆเสือแต่ว่า
อืม
ชื่อตัวนี้ชื่อว่าอะไรหนูจำไม่ได้ ส่วนตัวต่อไปนะครับนี่ตัวนี้ ให้เปิด ตรงนี้นะครับนี่ เป็นตรงเลข6ตรงกลางนี้เป็นครึ่งครึ่ง
ง้างออกใช่ไหมคะหรือยังไง
ใช่ครับ แต่หนูง้างออกไม่ได้อีกแล้ว
อ่ะแม่ง้างให้
ไม่ได้แล้ว
ตัวนี้จะเป็นตัวอะไร
นี่เป็นตัวนี้นะครับแต่ยังไม่เสร็จ นี่หนูจำได้ป้าเคยเอามาต่อตรงนี้
มันคือตัวอะไรครับ
หนูจำได้ป้าเคยเอามาต่อตรงนี้หรือว่าตรงนี้ หนูขอดูก่อนนะคะ หนูว่ามันน่าจะต่อไม่ได้ แต่แบบหนู ก็ช่างมันนะคะมีแค่นี้
เอารวมกัน รวมร่าง
รวมร่างกัน
เดี๋ย วเก็บเข้าไปเหมือนเดิมก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาพับกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเอามารวมร่างให้เพื่อนๆดูนะ
ครับไอตัวนั้นไม่ต้องเก็บนะครับไอตัวเลข6จะประกอบแล้วนะครับอย่างแรกให้เอาเลข4หันมาด้านนี้นะครับแล้วก็เอาเลข5ประกอบตรงนี้ ให้มันใส่รูด้วยกัน
ไม่ตรงกันเอียง เอียงไหมลูก ได้
โอเคแล้วอย่างต่อไปให้เอาอันนี้ใส่มาตรงนี้
แขนเอาออกมาได้ไหมครับอ๋ออันนั้นคือแขนอยู่แล้ว
นี่ ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะมันจะมีสีดำๆตรงนี้นะคะให้เปิดออกมานะครับนี่
สีดำเปิดออกมาครับ เป็นอะไรเอ่ย
มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะแป๊บนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้เปิดไอ้สีขาวๆที่มันเป็นแบบนี้
อ๋อง้างออกมาแล้วมันจะเป็นหัว
ใช่ครับแล้วก็ปิดให้มันเป็นกลับเป็นเหมือนเดิม เนี่ยค่ะมันก็จะ
นี่ก็จะเป็นส่วนหัวใช่ไหมครับ
แล้วก็เอามาติด ตรงนี้นี่ นึงนะคะหนูไม่รู้ว่า
ต้องวางให้มันตรงๆสิลูกมันถึงจะได้
นี่นะคะมันก็จะได้เป็นตัวนี้
ทั้งหมดเราก็จะมีทั้งหมด2 ตัว
จังตัว เอ้ยแป๊บนึงหนูลืม
อ้าว ลืมปืนใช่ไหม
แป๊บนึงมันใส่ยังไงหนูลืม มันก็น่าจะใส่แบบนี้หรือเปล่า หนูไม่รู้ช่างมัน
ไหนแม่ดูซิใส่ยังไงครับ
เนี่ย
เผื่อแม่ใส่ได้ จะมีที่เสียบ
ชิงชิงชิงชิ หนูลืมไปหนูชอบทำแบบนี้
ตัวอะไรครับ
นี่แม่หนูขอตัวนั้นมาหน่อย
แม่หาที่ใส่ปืนไม่ได้เลย
นี่นะคะเมื่อวานหนู นี่นะครับอย่างแรกหนูเพิ่มเติม เปิดตรงนี้ แล้วก็เปิด ตรงนี้ออกมานี่ แล้วก็เปิดตรงนี้
เปิดออกมาแล้วเป็นอะไรครับ <laughs> เป็นอะไรอ่ะ
แม่เปิดให้หนูหน่อยอันสุดท้าย โอ้โห
ขางอกออกมาจากตรงกลางพุงเหรอ
แล้วก็ เปิดตรงนี้
หางเหรอ <laughs> ทำไมหุ่นยนต์ต้องมีหางด้วย
แล้วก็อะไรอีกเลขสี่มีอะไรบ้าง
ก็แค่นี้เราก็เล่นใช่ไหมครับ
ครับ
ก็งั้นจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อมาเล่นก็มีขายที่ไหนนะ
ที่
คลองถมใช่ไหมครับ
ครับ
ไว้น้องเหนือจะมาซื้อมารีวิวอีกนะครับ
มันขาดไอตัวจีราฟนะครับ
มันจะเป็น ที่เรายังไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ
ขาด ครับแล้วก็เป็นคล้ายๆที่ขุดนะครับ
มี นี่อันนี้เรายังไม่ได้ซื้อมา
เลข7ด้วย
นี่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อวันหลังนะคะ
ค่ะ ครับ
บ๊ายบายเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ครับบ๊ายบายครับ
นี่ ขอบคุณด้วยสิครับ
ขอบคุณนะคะอย่าลืม
ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะช่องเราหา
ช่องอะไรครับ
Thanut Channel นะคะบ๊ายบายค่ะ